สอนวิธีผูกโขนนะจ๊ะนะจ๊ะ ด้วยไหนนะว่าอึดอึด คุณเดีย สอนวิธีผูกโขนผ้าเรือยาวจำลอง อู่ช่างเอจะใช้ดอกไม้คุณภาพ ตัวเรือสีเขียว เบยหัวสีเขียว เบย นี่ วิธีผูกโขน เห็นปะ นี่เออ แต่ว่าของช่างก็สิใช้กาวหยอดจักหน่อย โอเคป่ะ นี่ stop ทำผ้าให้เป็นบ่วง ทาบลงไป นิ้วสอดขึ้นมา นิ้วสอดขึ้นมาก็จะประมาณนี้ นี่แบบนี้เลยนี่ครับนี่ สอนวิธีผูกโขน อ่านะครับนี่ เราก็ดึงมาแบบนี้ ดึงมาแล้วก็ขยับให้ผ้ามันได้มุม พอผ้าได้มุมเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้กาวร้อนนะครับในการแตะนิดนึง นี่แตะแล้วก็ลองดึงดึงจัดจัดดู นี่ ตางาก็มีเด้อ ดอกไม้ นะครับช่างซีเน้นดอกไม้ ดอกไม้ของช่างก็จะเป็นลวดกำมะหยี่ อย่างดี ของคุณภาพ อู่นี้เน้นของคุณภาพ นี่ครับวิธีผูก นี่ มาแบบนี้ปุ๊บ ก็ขึ้นมา แล้วก็หมุนแบบนี้ปุ๊บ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  โอเค stop วิธี พัน ดอกกุหลาบ นี่โขนแดง วิธีพันดอกกุหลาบหรือว่าพันโขนแดง ปืดปืดปืด ได้ปุ๊บ มันจะประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าเป็นเรือจริง เป็นเรือแท้ก็จะประมาณเป็นดอกกุหลาบหรือว่าเป็น เป็นเอ่อพวก ปลายโขนต้องแดง หรือเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเขาเส้นใช้กับสีแดงมันจะเบิ่งง่ายกว่าเวลาแข่งกัน สีแดงมันจะดูง่ายกว่า นี่ปิด เอาสีแดงออกหน้า
เอาสีเหลือง
สีแดงมันจะต้องเส้นนี้ปุ๊บ ขั้นตอนในการพัน ลวดกำมะหยี่อย่างดี มีจำหน่าย ปึ๊บ ปิดตัวนู้ นะครับ หลังจากได้แล้วเราก็จะ ใช้ครีม ครีมเหลือง ใช้ครีมจับ แต่ง ปรับแต่งแล้วก็เก็บมุมลวด ปึ๊บสีต่อไป เป็นสีเหลือง เหมือนเดิมครับ นี่ สีเหลืองเหมือนเดิม ก็พันมา พันมา จับไว้ พันให้ชิด พันมา ปึ๊ด นี่ พันมา นี่ ดูไหนเนี่ยวะ เอ็ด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  ปึ๊บ นี่ ได้เลยนี่ ปึ๊ด นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาสีแดงใส่ใส่กกก็ได้ โอเค ปิด นั้นนะครับ เขาจะติดโขน เขาก็จะวางท่าแบบนี้เลย ปึ๊ด เสร็จปั๊บ สอดหากระหอน หยอดเลยแบบนี้ นี่ ปึ๊บ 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 โอเค โอเค ผ้าพื้นนี่ก็จะสั่นหน่อย ตัดทิ้งไป ส่วนผืนนี้ก็ตัดแบบนี้เลย กรรไกรต้องคมๆหน่อยนะครับ นี่ต้องเขาๆนะ โอ้ บ่เขาถูเลยล่ะ ผ่าบ่ซ้ำกันแล้ว เอาเสร็จสิ้น เออ ขั้นตอนเสร็จสิ้นนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาเล็ง เล็งจากท้ายมาหาหัวว่าตรงไหม หรือว่าดูเบิ่งมุมผ้าดีๆ ดูมุมผ้า ดูดอกไม้ ดูโขน เพื่อนเรือ นี่อ่ะ นี่เป็นโขนเรือโด้น้อยนาวา ตาก็เป็นตาแบบนี้ ดวงตา โอเคครับ ฝากติดตาม TikTok YouTube Facebook ช่างเอ หมอผีหนึ่งเดียวในจังหวัดหนองคาย เรือไม้ดีดหนังยาง และก็เรือยาวจำลองผู้ติดตามเยอะที่สุดในจังหวัดหนองคาย ฝากด้วยนะครับ